สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อุทยานคนดี โดยอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوته إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญและความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องที่รับชมรับฟังรายการอุทยานคนดีนะครับอุทยานคนดีทุกๆท่านนะครับ ก็ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้ผมได้กลับมาพูดคุยกับท่านพี่น้องอีก ท่านพี่น้องครับในครั้งที่แล้วผมพูดถึงกิจการงานหรือว่างานที่ถือว่าเป็นงานดี บอกแล้วว่าไอ้สิ่งที่เราจะบอกว่าเป็นของดีเนี่ยมันไม่ได้มาจากการนึกคิดของคนนั้นคนนี้เปล่ามันจะต้องมีรูปแบบหรือว่าแนวปฏิบัติที่ถูกต้องและได้รับการยอมรับซึ่งแน่นอนเราต้องอ้างอิงจากอัลกุรอานจากหะดีษจากแบบอย่างของนบีถึงจะถือว่างานนั้นเป็นงานที่ดีนะครับก็ไล่เรียงกันมาพอสมควรวันนี้ก็มาต่อนะครับถือว่ามันยังมีข้อมูลต่อเพื่อที่จะได้ให้เรานั้นได้เกิดความต่อเนื่องนั่นเอง ของดีต่อมาหรืออย่างสิ่งดีต่อมาก็คือการผูกสัมพันธ์อันดีกับ ญาติโกโหติกาเราเนี่ยแหละครับเครือญาตินะครับทุกคนมีญาติ ไม่มีใครเกิดมาแล้วนี่อยู่กับครอบครัวอย่างเดียวไม่มีญาติด้านพ่อไม่มีญาติด้านแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้องถึงแม้จะเป็นลูกคนเดียวก็เหอะนะครับ แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องมีเครือญาติและอิสลามให้ความสำคัญนะครับ อิสลามให้ความสำคัญกับคนที่เป็นเครือญาติเป็นอักริบะของเราเนี่ย ในหะดีษบทหนึ่งนบีบอกว่า ใครก็ตามที่ปรารถนา จะให้มีริสกีเยอะๆให้มีอายุยืนเห็นไหมฮะริสกีเยอะอายุยืนต้องทำยังไงนะ ฟันยาซินรอฮิมะฮูให้ปฏิบัติดีติดต่อสัมพันธ์กับเครือญาติ ในอัลกุรอานเองก็เหมือนกันนะฮะ ตะซาอาลูนบีฮิวัลอาร์ฮามเนี่ยนะครับก็คือจะถูกสอบถามต่างสอบในเรื่องของเครือญาติเหมือนกัน เครือญาตินี่ถือว่าสำคัญมากๆนะครับในหลักการของศาสนาถือว่าอิสลามให้ความสำคัญไว้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ญาติเนี่ยคือคนที่ถือว่าใกล้ชิดกับเรา นะต่อจากพ่อแม่เราเนี่ยก็คือเครือญาติเรานี่แหละเราตกทุกข์ได้ยากหรือลำบากยังไงสุดท้ายแล้วแม้กระทั่งเราตายเอา พอเราเสียชีวิตเนี่ยทำไมมีใครเลยก็ต้องเครือญาติแหละครับเขาจัดการให้เขาคงไม่ปล่อยทิ้งให้เน่าอย่างนั้นหรอกนะสุดท้ายแล้วมันก็ คือความรับผิดชอบที่ ญาติต้องเข้ามามีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นอิสลามจึงให้ความสำคัญ กับคนที่เป็นเครือญาติและถ้าสมมุติว่าเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน ญาติเราบ้านอยู่ติดกับเรา ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็มีสิทธิ์หลายอย่างนะสิทธิ์เพื่อนบ้าน สิทธิ์ของการเป็นมุสลิมสิทธิ์ของการเป็นเครือญาติเป็นพี่น้องเรา3อย่าง แต่ถ้าไม่ใช่มุสลิมเนี่ย เขาก็มีสิทธิ์ของการเป็นเพื่อนบ้านอย่างเดียว ถ้าเป็นมุสลิมด้วยมีสิทธิ์2อย่าง มีสิทธิ์ของการเป็นเพื่อนบ้านสิทธิ์ของการเป็นพี่น้องมุสลิมแต่ถ้าเขาเป็นญาติเราด้วยมีสิทธิ์3อย่างเลย นั้นแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย เราจะต้องปฏิบัติดีกับเขาทุกอย่างแหละ แค่เพื่อนบ้านอย่างเดียวก่อนนะเพื่อนบ้านอย่างเดียวเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติดีกับเขาแล้ว ในหะดีษของท่านนบีบอกว่ายิบรีลเนี่ยมาสั่งเสียนบีพูดถึงความสำคัญของเครือญาติจนกระทั่งนบีคิดว่าจะรับมรดกกันได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าสำคัญมากๆอันนี้เพื่อนบ้านนะฮะเพื่อนบ้านและถ้าเพื่อนบ้านเป็นมุสลิมด้วยโอ้สิทธิของการเป็นพี่น้องมุสลิม มุสลิมกับมุสลิมถือว่าเป็นพี่น้องกันมุสลิมอะคุณมุสลิม อันมุสลิมอะคุณมุสลิมีมุสลิมกับมุสลิมเป็นพี่น้องกันอินนัมัลมุมินูนะอิควะบรรดาผู้ศรัทธาเป็นพี่น้องกันก็คือด้วยกระแสสัมพันธ์แห่งการเป็นอิสลามนี่แหละเขาเป็นพี่น้องกันและถ้าหากเป็นเครือญาติกันด้วยโอ้ยอย่างนี้ต้องดูแลกันเป็นพิเศษ แต่พอมาดูสภาพจริงในบ้านเรานะ ในความเป็นจริงเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ปฏิบัติดีสักเท่าไหร่ ญาติกันบางทีก็นะกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆกันแหะกันแหนกันเหน็บกันบ้างอะไรกันบ้างก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะตกลงแล้วเรามีหลักการของศาสนาเรามีอันอิสลามอยู่แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้อิสลามมาใช้อย่าง 100% หลายคนก็เลยกลายเป็นว่าเรามีแต่หลักการแต่ว่าไม่มีแนวปฏิบัติที่ถูกต้องนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับเราเปลี่ยนสมัยวันนี้เราเรียนรู้เรื่องศาสนากันเยอะก็เอามาปฏิบัติกันเพื่อให้เราอยู่ร่วมกันแบบมีความสุขจริงๆนะครับแล้วก็ช่วยเหลือถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วก็นึกเสมอครับว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้กันตลอดไปแล้วครับสักวันเราก็ต้องตายจากโลกนี้เพราะฉะนั้นไอ้ชีวิตที่มีอยู่ในดุนยาเนี่ยก็พยายามในการที่จะปฏิบัติดีต่อกันเยอะๆเพื่อให้มันเป็นผลงานดีของเราแล้วก็กลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้มีโอกาสเข้าสวรรค์แต่ถ้าทำตัวกันไม่ดีทะเลาะเบาะแว้งกันกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆอย่าได้หวังได้เข้าสวรรค์ครับถูกลงโทษซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นญาติกันเครือญาติกันก็พยายามมองแบบอารมณ์อร่วยกันนะครับขนาดคนอื่นเรายังเมตตากันเพราะนั้นนี่ญาติเรานะครับประการต่อมาครับ คนที่ทำความดีในขณะที่ยังเป็นผู้ปฏิเสธเนี่ยเขามีคำถามอยู่ว่าเมื่อเขาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยเขาความดีเหล่านั้นเนี่ย ความดีเหล่านั้นจะยังเป็นผลงานของเขาไหมอันนี้น่าคิดเหมือนกันนะ ตอนยังไม่ใช่มุสลิมเขาก็ทำความดีเพราะอย่าลืมว่าคนเนี่ย มันคงไม่มีใครทำความชั่วตลอดแหละครับเพียงแต่ว่าไอ้ความดีที่เขาทำเนี่ยมันยังบอกไม่ได้ว่าเขาจะได้บุญไหมเนื่องจากว่าตอนนั้นเขายังเป็นมุสลิมแต่ถ้าเขามาเป็นมุสลิมแล้วเนี่ยคำถามก็คือว่าความดีเหล่านั้นเนี่ยมันจะยังเป็นผลงานดีของเขาไหม ช่วยเหลือคนไว้ตั้งเยอะแยะบางคนเนี่ยไม่ใช่มุสลิมก็จริงแต่เขาใจบุญนะฮะเขาทำไว้ตั้งเยอะแยะบริจาคตั้งเยอะแยะช่วยเหลือคนยากคนจนตั้งเยอะแยะ ทำอะไรต่ออะไรมากมายเลยทีเดียว วันนี้มาเป็นมุสลิมแล้วสิ่งเหล่านั้นสูญไหม สิ่งเหล่านั้นเป็นความคือสูญเปล่าแล้วนับใหม่ไหม มีคำตอบท่านนบีบอกว่าพอมีคนถามอย่างนี้ท่านนบีตอบความดีทั้งหมดนั้นยังอยู่กับเขาเมื่อเขามาเป็นมุสลิม ฮัมดุลิลละ เห็นไหมครับความดีเหล่านั้น ยังอยู่กับเขาเมื่อเป็นมุสลิมซึ่งต่างจากความผิดนะครับ ต่างจากความชั่ว ความชั่วมันถูกตัดตอนกันตั้งแต่วันที่เขามาเป็นมุสลิมพอมาเป็นมุสลิมปุ๊บความผิดไม่ได้ตามมาด้วย ความผิดไม่ได้ตามมาด้วยเริ่มนับใหม่ถือว่าอัลลอฮ์ให้โอกาสเขาเป็นคนดีตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ซึ่งต่างจากความดีมันมาด้วยกันฮะ ความดีมาด้วยมาเป็นมุสลิมความดีมาด้วยผลบุญมาด้วยอัลฮัมดุลิลละห์ เห็นไหมครับนี่คือความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับ ผู้ศรัทธา ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นผู้ปฏิเสธมาก่อนก็ตาม นะครับต่อมาก็คือว่าการเลี้ยงดูลูกสาวให้ได้ดีเนี่ยจะมีผลยังไง บางคนมีลูกสาว1คน2คน3คนจะกี่คนก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งลูกชายด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าการเลี้ยงดูบุตรเนี่ยมันถือเป็นอามานะห์อยู่แล้ว ดูแลลูกจะเป็นลูกหญิงลูกชายได้หมดแล้วครับแต่ถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยมันจะต้องพิถีพิถันมากกว่าลูกผู้ชายหน่อยเพราะว่าเราถูกกำหนดมาว่าเราจะต้องดูแลเขาและส่งต่อเขา ไปสู่ความรับผิดชอบของคนอื่น นั่นก็คือจนกระทั่งเขาแต่งงาน วันนี้เนี่ยเขายังไม่ได้แต่งงานความรับผิดชอบอยู่ที่วลีอยู่ที่พ่อ อยู่ที่ผู้ปกครองแต่วันนี้ส่งต่อเขา ต้องส่งต่อเขาเพราะนั้นต้องเลือกคน ต้องเลือกคน ใครก็ตามที่ มีท่านนบีบอก ใครก็ตามที่ มีลูกสาวแต่1คน2คน3คนเลี้ยงดูให้ดีอบรมบ่มนิสัยแล้วก็หาคู่ครองที่ดีให้กับเขาลูกสาวเหล่านี้ปกป้องเขาจากไฟนรกได้ ป้องกันเขาจากไฟนรกได้เห็นไหมครับว่าอิสลามให้โอกาสในการที่จะรอดพ้นจากการถูกลงโทษด้วยการผ่านลูกๆเหล่านี้เหมือนกันเพราะนั้นวันนี้คนที่มีลูกสาวอย่าคิดว่าเป็นอย่าไปคิดแบบคนทั่วๆไปว่ามันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันจะทำให้นำมาซึ่งความเสื่อมเสียเราต้องเลี้ยงเขาด้วยอิสลามนั่นเอง ให้อิสลามกับเขาสอนอิสลามกับเขาแล้วหาคู่ครองที่ดีให้เขา เมื่อเขาแต่งงานไปเรียบร้อยอันนี้เราก็อาจจะแค่ดูเฉยๆมาถึงขั้นว่าจะต้องมารับผิดชอบแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยความรับผิดชอบเปลี่ยนมือไปแล้วนะครับก็คือให้ ผู้ปกครองคนใหม่ก็คือสามีเขาดูแลเขาไปแต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเราต้องคัดเลือกให้ดีเราต้องคัดสรรให้ดีนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราได้ทำลงไปเนี่ยความทุ่มเทความ ความอุตสาหะความตั้งใจจริงของเราที่ดูแลเขาเหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นอย่าคิดว่ามีลูกสาวแล้วจะเหมือนกับสุภาษิตที่เขามีลูกสาวแล้วมีส้วมอยู่หน้าบ้านนะอันนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาเอามาสำทับเตือนนะเป็นคำพูดที่เอามาสำทับเตือนว่าถ้ามีลูกสาวแล้วเราต้องเลี้ยงลูกสาวให้ดีแต่ถ้าเราเป็นมุสลิมเราเอาอิสลามมาเลี้ยงเขาเนี่ย อินชาอัลลอฮ์ครับเราจะไม่เกิดปัญหาเหล่านี้และเราสามารถที่จะทำให้เขาเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์และก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขเป็นแก้วตาดวงใจของเราได้โดยเฉพาะยิ่งคนเป็นพ่อเนี่ยหวังเหลือเกินว่าให้ครอบครัวมีความสุข ให้ภรรยาเป็นภรรยาที่มุตีอะที่ซอลิฮะที่เชื่อฟังเป็นคนดีให้ลูกสาวเป็นลูกสาวที่มุตะดัยยีนะที่มีหลักการของศาสนาเพราะฉะนั้นก็ต้องดูอาด้วยนะร็อบบานาฮับลานามินอัซวาญินาวะซุริยาตินากุรตะอายุนินวะญัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามานี่คือดูอาที่มาจากอัลกุรอานเลยที่เราสามารถขอได้โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ได้โปรดให้ ภรรยาของฉัน ลูกๆของฉันเป็นกุรตะอายุนินเป็นแก้วตาดวงใจก็คือเห็นแล้วมีความสุขนะไม่ใช่เห็นแล้วเครียดตลอดนะไอ้นี่ก็ไม่ละหมาดเตือนกี่ทีก็ไม่ฟังไอ้นี่ก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยขอให้เป็นแก้วตาดวงใจที่ทำให้เรามีความสุขทำให้เราสบายใจมันอาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่าเห็นแล้วยิ้มตลอดหรอกครับเพราะว่าบททดสอบมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าให้มันอยู่ในกรอบของศาสนา ให้มันอยู่ในกฎเกณฑ์ของอิสลามและอินชาอัลลอฮ์เราจะได้ไม่ต้องมาเสียอกเสียใจทีหลังนะครับฉะนั้นมีลูกสาวหลายๆคนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอิสลามถือว่าเราเนี่ยเท่ากันนะ แต่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงมันเท่ากันหมดแล้วครับมันเป็นอับดุลลอฮ์เหมือนกันนะภาษาเราเขาเรียกอามาตุลลอฮ์ ก็หมายถึงว่าเป็นทาสหญิง และนี่ก็เป็นทาสผู้ชายแต่ก็หมายถึงบ่าวของอัลลอฮ์นั่นแหละจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดเพราะอย่าลืมว่าในอัลกุรอานเราบอกไง มันอามิลาซอลิฮันมินซะกะรินเอาอุนซาวะฮุวะมุมินุนเงื่อนไขอยู่แค่นี้เอง ใครก็ตามที่ทำความดีจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงแต่เขาเป็นมุมินน่ะ อัลลอฮ์ให้ความเสมอภาคเท่ากันเพราะนั้นเรามีลูกสาวเลี้ยงเขาให้ดี ถึงวันเวลาที่เขาต้องแต่งงานแต่งงานกับคู่ครองที่ดีเลือกให้ดีเลือกให้เต็มที่แล้วส่งต่อให้คู่ครองเขาดูแลกันไปมีลูกชายก็ดูแลให้ดีเลี้ยงเขาให้ดีแล้วให้เขาอยู่ในหลักการของศาสนา เรื่องของการแต่งงานเนี่ยผู้ชายเนี่ยเราไม่ต้องเป็นวลีให้เขาเพราะผู้ชายไม่ต้องการวลีแต่ว่าเราก็มีส่วนร่วมได้นะเพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมาอยู่ในครอบครัวเรามาเป็นครอบครัวของเราเหมือนกันก็คัดสรรเลือกสรรกันให้ดีอันนี้คือสิ่งที่ทำได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง นะครับต่อมาก็คือว่า สิ่งที่เป็นบาปใหญ่เนี่ย มีหลายเรื่องนะ แต่บาปใหญ่ที่เราจะต้องตระหนักให้มากก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราเรียกว่าอัชชิรกุบิลลาห์นั่นเองการทำชิริกเนี่ยถือว่าเป็นบาปใหญ่ที่ บาปใหญ่มีเยอะนะฮะถ้าเราไปไล่เลียงมีประมาณ40 กว่าเรื่องนะแต่เรื่องแรกเลยไปดูได้เรื่องแรกจะเป็นเรื่องนี้แหละครับ อัชชิรกุบิลลาห์ก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าต้องไปกราบไปไหว้สิ่งอื่นเสมอไปนะครับ ถ้ากราบไหว้สิ่งอื่นเสมอไปนี่เราไล่ออกไปเลยฮะอันนี้แสดงว่า สิ้นสภาพไปแล้วไปเข้ากะลิมะใหม่ไปเรียนเรื่องอิหม่านกันใหม่ แต่บางทีเนี่ยมันมีความเชื่ออื่นเข้ามาแอบแฝงเชื่อในเรื่องของโชคลางเชื่อในเรื่องของดวง เชื่อในเรื่องของสีนั้นเป็นมงคลสีนี้เป็นอัปมงคลเนี่ยนี่เขาเรียกโชคลางทั้งหมดแหละถ้าเราไปเชื่อในสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่เนี่ย แน่นอนครับนี่คือชิริกนี่คือการตั้งภาคี หรือถ้าหากว่าเราไปเขาเรียกหมอดูใช่ไหมเราไปหาหมอดูไปให้เขาทำนายทายทักบอกนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เชื่อ มันจริงด้วยมันจริงด้วยมันจริงด้วยทั้งที่เราก็เห็นอยู่มันก็คือคนเหมือนกับเรานี่แหละ มันก็คือคนเหมือนกับเรานี่แหละถ้ามันแม่นจริงเนี่ยป่านนี้มันคงรวยไปแล้วแหละ เนี่ยคิดง่ายๆก็ได้ครับแต่อย่างว่านะคนเวลามันงมงายแล้วเวลามันเชื่อซึ่งเราต้องไม่เป็นแบบนั้นครับเราเชื่อว่าอัลลอฮ์กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างเราเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ให้เราเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ไม่ให้ก็ได้ครับทั้งให้และทั้งยับยั้งเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์เพราะฉะนั้นอยากได้ให้ขอต่ออัลลอฮ์เดือดร้อนเรื่องอะไรให้ขอต่ออัลลอฮ์แล้วก็อย่าเชื่อในสิ่งที่ คนพูดเพราะอย่าลืมว่าถ้ามันไม่เป็นไปตามการกำหนดของอัลลอฮ์เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อันใด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนท่านอิบนุอับบาสตอนนั้นยังเด็กอยู่ บอกว่า ให้รักษาอัลลอฮ์แล้วจะพบว่าอัลลอฮ์อยู่ต่อหน้าเจ้ารักษาอัลลอฮ์คือเอาหลักการของอัลลอฮ์มาปฏิบัติแล้วอยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวใคร แล้วก็ให้กำลังใจบอกว่าแม้ว่าคนทั้งหมดเลยเนี่ยเขาจะรวมตัวกัน เพื่อช่วยเหลือเจ้าในเรื่องที่อัลลอฮ์กำหนดว่าเจ้าไม่รอดใครก็ช่วยไม่ได้ และก็คนทั้งหมดเขารวมหัวกันเพื่อจะทำร้ายเจ้าแต่อัลลอฮ์ไม่ได้กำหนดว่าเจ้าจะเป็นอะไร ใครก็ทำอะไรเจ้าไม่ได้เห็นไหมครับว่านี่คือหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความเชื่อที่เราต้องมีนี่คืออะกีดะห์ที่เราจะต้องเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะเป็นพระเจ้าอัลลอฮ์เท่านั้นที่สามารถกำหนดสิ่งนั้นสิ่งนี้เราจะได้ไม่ต้องไปเชื่อสิ่งอื่นเราจะได้ไม่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะตั้งภาคีเนี่ยมันหมายถึง โอกาสที่เราจะเข้าสวรรค์เนี่ยไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วมันกานะอาคิรุกะลามิฮิลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ที่นบีบอกใครก็ตามที่วาระสุดท้ายคำพูดสุดท้ายของเขาก่อนจากโลกนี่คือคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เขาได้เข้าสวรรค์ถ้าไม่ใช่ล่ะก็ลงนรก ก็ลงนรก ถ้าไม่ใช่ก็ลงนรกแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าไอ้คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในประโยคสุดท้ายเนี่ยบางทีเขาอาจจะกล่าวได้เราไม่รู้ก็ได้ไม่เกี่ยวกันนะฮะให้รู้ว่ามันคือกติกาเฉยๆแต่ว่าเขาจะกล่าวได้เราได้ยินหรือไม่ได้ยินอันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยบางทียิ่งคนใกล้เสียชีวิตเนี่ยบางทีเขาอาจจะกล่าวได้หรืออาจจะรับทราบในสิ่งที่เราสอนแต่เขาสื่อสารกับเราไม่ได้ก็มีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น ระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ที่แน่ๆก็คือว่า เราจะต้องพยายามในการที่จะไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่มันเป็นชิริกทั้งหลายเพราะชิริกเนี่ยเยอะแยะนะแม้กระทั่งเรา ไม่กล้าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในวันนั้นวันนี้ไม่เปิดร้านวันพุธนะหัวกุดไทยเน่าอะไรเงี้ยที่เขาเข้าใจกันหรือว่า ไม่ดูฤกษ์ดูยามในการ ทำการค้าในการแต่งงานเอามาใช้ทั้งหมดคือชิริกทั้งหมดครับที่เราจะต้องออกห่างให้ได้เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นโทษใหญ่เลยทีเดียวที่เราจะไม่มีโอกาสเข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ้าวเรื่องต่อมา คนที่เป็นงานดีทั้งหลายนะคนที่อุปการะหรืออุปถัมภ์ดูแลเด็กกำพร้า คนยากคนจน อันเนี้ยถือว่าเป็นคนดี เพราะว่า ต้องอย่าลืมนะครับว่า คนที่ไม่มีพ่อเด็กกำพร้าในมุมของศาสนาก่อนเด็กกำพร้าในมุมของศาสนาก็คือคนที่มัลลาอับาละฮู คนที่ไม่มีพ่อ ไม่มีพ่อแปลว่าพ่อตายนั่นแหละครับ แต่มีแม่ไม่ถือเป็นกำพร้านะครับตามหลักศาสนานะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันขาดใครก็ลำบากทั้งหมดแล้วครับจะขาดพ่อก็น่าสงสารขาดแม่ก็น่าสงสารเพราะเราจะเห็นว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเด็กที่มีปัญหาที่เราเด็กมีปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเขามีไม่ครบ ถ้าไม่มีพ่อก็ถือว่าเขามีปัญหาแล้วไม่มีใครคอยเหมือนกับเป็นคนคอย ปรามเขาหรือคนคอยที่จะห้ามเขาไม่มีแม่ก็ไม่มีใครคอยเห็นอกเห็นใจเขาหรือแนะนำเขามันน่าสงสารทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ว่าในหลักศาสนาก็ถือว่าเอาพ่อเป็นเกณฑ์นี่ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะเป็นที่จะต้องเป็นความรับผิดชอบของคนที่อยู่ในสังคมก็คือพี่น้องมุสลิมที่จะต้องช่วยกันดูแลเขาถึงได้ถูกกำหนดมาไงครับว่าเราถึงได้ถูกกำหนดมาว่า คนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องดูแลเด็กกำพร้า และจะได้ผลบุญที่นบีบอกว่าใครก็ตามที่ดูแลเด็กกำพร้าเนี่ยสถานะของเขาในวันกิยามะห์จะอยู่ใกล้กับชิดกับท่านนบีเพราะนบีเองเกิดมาก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันพ่อตายตั้งแต่นบีอยู่ในท้องได้แค่2 เดือนด้วยซ้ำนะครับแล้วก็อยู่มาก็คนที่อยู่รอบข้างนบีก็เสียชีวิตกันไปเรื่อยๆอันนี้เป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์ทดสอบนบีด้วยแล้วก็เพื่อให้เป็นตัวอย่างว่านบีของอัลลอฮ์เนี่ยก็ถูกทดสอบไม่ได้แพ้ไปกว่าคนอื่นเลยเพราะนั้น ในวันกิยามะห์เนี่ยเขาจะได้อยู่ร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีจึงสำทับเตือนว่าให้ดูแลคนเหล่านี้แล้วก็อีกอย่างก็คือเด็กยากจนเหมือนกัน พ่อแม่มีนั่นแหละครับแต่มันก็ยากจนพ่อแม่ก็ยากจน เพราะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยเราควรจะต้องดูแลช่วยเหลือได้ช่วยเหลือครับอย่ามองว่าเป็นภาระเพราะว่าถ้าเราช่วยไม่ได้อย่างน้อยๆแนะนำกันขอดุอาให้กันเพราะว่าบางทีไอการช่วยเหลือเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการหยิบยื่นเงินทองให้เสมอไปมันอาจจะเป็นคำกำลังใจที่บอกว่าให้อดทนนะหรือทำแบบนั้นแบบนี้สิก็ได้ครับก็ได้เพราะว่าไอ้คำแนะนำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้ซึ่งทุกคนทำได้หมดครับให้กำลังใจเพราะบางครั้งพี่น้องลองดูนะว่าบางทีเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้ใครมาช่วยนะเพราะเราก็รู้คนก็ช่วยเราไม่ได้หรอกเนื่องจากมันเป็นปัญหา ของ ก็คือปัญหาที่เรามองแล้วว่าใครก็ช่วยแต่ว่าเราต้องการกำลังใจเราต้องการคนรับฟังเพราะนั้นเราก็ควรที่จะต้องเป็นคนหนึ่งที่รับฟังปัญหาคนอื่นเขาบ้างนะครับอาจจะเสร็จแล้วปุ๊บก็ให้กำลังใจเขาบอกเขาว่าให้เขาอดทนเยอะๆเดี๋ยวจะช่วยขอดุอาให้เขาจะได้รู้สึกดีนั่นแหละครับคือหลายๆคนที่เขาต้องการแต่ถ้าหากว่าไม่มีใครฟังเขาเลยเนี่ยบางทีเขาก็อัดอั้นไประบายกับใครก็ไม่ได้ไปพูดกับใครก็ไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นอยู่ในข่าวเสมอๆเลยก็คือคนที่ ไปฆ่าตัวตายไปรมควันฆ่าตัวตายในรถเพราะว่าอะไรเพราะคนเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับมืดแปดด้านไม่มีใครฟังเขาไม่มีใครแนะนำเขาซึ่งมุสลิมต้องแนะนำกันต้องช่วยเหลือกันต้องให้กำลังใจกันปัญหามันอาจจะไม่ได้คลี่คลายไปสักเท่าไหร่หรืออาจจะไม่ได้หายไปซะทั้งหมดแต่อย่างน้อยๆกำลังใจมันเกิดสติมันยังดีอยู่มันก็ทำให้ คิดออกว่าจะต้องแก้ไขยังไงและที่สำคัญก็คือว่าจะทำให้ตัวเองนั้นรู้ว่าตัวเองนั้นมีที่พึ่งก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาขอดุอาต่ออัลลอฮฺเพราะทุกคนถูกทดสอบเหมือนกันหมดนะครับปัญหาชีวิตมีทุกคนแหละครับไม่มีใครที่ไม่มีทุกคนมีหมดเพียงแต่ว่าเวลามีแล้วเนี่ยแต่ละคนหาทางออกยังไง แต่มุสลิมผู้ศรัทธา ทำยังไงครับอันดับแรกเลยที่นบีทำเป็นแบบอย่าง เวลานบีไม่สบายใจนบีจะอาบน้ำละหมาด แล้วนมาด2 รอกอะห์ แล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์เยอะๆเราทำแบบนี้ดูครับอะไรก็ตามที่เป็นปัญหาชีวิตอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องราวที่เป็นบททดสอบให้เราพยายามในการที่จะเข้าเฝ้าอัลลอฮ์เยอะๆแล้วขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆและอินชาอัลลอฮ์ครับปัญหาเหล่านี้ก็จะคลี่คลายไปเอาละครับพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นการงานดีทั้งหลายที่เราควรจะเอามาปฏิบัติในชีวิตจริงของเรานะครับเพื่อยกระดับแล้วก็ทำให้เราเป็นผู้ศรัทธาที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองสำหรับวันนี้ฝากกับท่านพี่น้องไว้แค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อารีฟีน เจ๊ะสมัน ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม